สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ยาพ่อมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเอาปลา มาเบิ่งน้ำพอง เบิ่งเพิ่นหาปลานะครับพี่น้อง คลิปนี้มาเอาปลานะครับ มาเอาปลา ปลาน้ำกำลังขึ้น น้ำไหลพี่น้อง เต็มพองแล้วฝั่งทางนี้นะครับ มากับน้า มากับเฒ่าแก่ พากันมาเอาปลาพี่น้องนะครับ เอาหยังแม่ หาหน่อไม้ติ มาเอาปลา มาหาหน่อไม้ เอามาหยัง อีเห็ดนี่
ไปเบิ่งว่าเห็ดอีหยัง สวัสดีค่ะ
เออ
พากันมาเอาปลาพี่น้อง
มาเอาปลา สะออนน้ำ ทั้งน้ำทั้งปลา
ปลา ปลามันก็สิมานำกันกับน้ำเนาะ
แม่น น้ำมัน แม่น แม่น ฝนแฮง ฝนทั้งภูกระดึงแฮงนะครับพี่น้อง น้ำพอง แม่น้ำพอง น้ำไหลย้วยย้วย
แต่ผู้เพิ่นอยู่เพิ่นก็ลึงเนาะ แต่เฮาสร้างมาเห็นจังซี่เป็นตาย้าน
วิน วิน
มันไหลแฮง มันบึนบึน
แม่น บึน เพิ่นยกสะดุ้งกันน้ำแดงมา แต่ว่าบ่งั้นวันเพิ่นยกสะดุ้งบ่แม่น เพิ่นยกซ้อน เพิ่นยกซ้อนอยู่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่น ปลาเพิ่นเอามาไว้ให้แล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งปลาก่อน
ไปเบิ่งปลา
ไป ย่างมาไงพ่อ ปลากรด ปลากรด อุ้ย ปลากด ปลากด ปลากด
มึงบ่สั่งไว้เป็นซั่นล่ะ
ปลากด
สั่งไว้แล้วนี่
อุปาโธ่ บาดนี้เต็มๆ เลยบาดนี้
ปลาไหลเพื่อที่เขาเอาปลาปล่อยน้ำมันนี่มึงก็บ่ว่าเลยล่ะ กูได้
เต็ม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 เลยบาดนี้ ปลา
เนาะ ตัวปลาไหม
เอาแพ็ค เอาแพ็ค เอา
เป็นได มาตรฐานขนาดได้บาดนี้
บาดนี้
มันหัวจะขึ้นมาฮอดปลาตัวใหญ่นี่ กินมันสองเส้นหา โอ้ย มันงามเท่าไหร่ มันจน
โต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 
งามงามงาม ปลาดุกก็งาม
โอ้ งามเลย เพิ่นเอามาคืน เพิ่นลองสองเที่ยว เพิ่นเอามาลำเลีย ทีละสองลำเลีย เพิ่นก็
เออ ปื๊ด ปลาสอยใหญ่
เที่ยว 200 300 โล
แบบลองแต่ละเที่ยวพะนะ แต่ละเที่ยวพะนะ
โอ้ มันไป
เอาคันเดียว
ชั่วโมง บ่เกินชั่วโมงหรอก
นี่มันถ่ายคิว นี่ล้ำอยู่นี่
ใส่เนาะ บ่ อยู่วางนี่แม่นบ่
เออ อยู่
โอ้ อยู่โค้ง เอ้า มีหยังเสียงยังวือๆ มาบัดนี้ ถึงปื้อๆ อยู่พี่น้อง โอ้ น้ำสอง โอ้ เอาน้ำบกแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้อง น้ำบกแหน่จักหน่อยแล้วนะครับ เอ้า เสียงวือๆ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นจะเอาปลาขึ้นมานะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง ไปแท็กเอาปลาซะก่อนนะครับ พาพี่น้องเฮามาเที่ยวเบิ่งปลา เบิ่งแม่น้ำพองนะครับพี่น้อง เบิ่งแม่น้ำพองนะครับ นี่ครับ น้ำนี่ก็ไหลลงไปเขื่อนอุบลรัตน์ละพี่น้องนะครับ น้ำตรงนี้เป็นช่วงนี้เป็นช่วงกลางแม่น้ำ กลางแม่น้ำของไอ้ตัวยอดเขื่อนอยู่ ตัวยอดน้ำพองอยู่ทางภูกระดึงนะครับพี่น้อง ปื้อๆ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง ไปแพ็คเอาปลาซะก่อนนะครับ ตอนตัวปลานะครับ
เพิ่นขายจังได๋เนี่ย
สะออนนะปรากฏ อาสั่งกระต่าดำเฮา จักขีด เครื่องโกโล
เครื่องโล
เครื่องโกโล
อันนี้
กิโลหนึ่งพอดี
พอดี มันโลหนึ่งพอดี
เออ กิโลหนึ่งพอดี ปลากด ปลากรด ปลากรด โอ้ โทษ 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 ระวังเด้อเพิ่นนี่
กดกับขาวเด้อล่ะนี่ก็ได้
ปลาปีกไก่
ปลาขาวก็มี
เอาถุงน้อยๆ มา
ปลาหนูกัน ปลาหนูกัน ปลา
บ่ให้ตกปานใดก็ยังให้ตกเนาะ ปากมือข่อยนี่ข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้นี่ เด้
สะออนปลา นาปลา
เอาซะมีนั่นก็ย่านปักเพิ่นก็เอาว่าซั่น เอา อันนี้เท่าไหร่ก็หั่งหนึ่งหั่น
เคิ่งกิโล เคิ่งกิโล เอาวางใส่ตาชั่งเลย ตักปลามาใส่โลดน่ะ เดี๋ยวข่อยตักเองก็ได้ เดี๋ยวแม่ยายเภาจะมาถืออันนี้ เออ เดี๋ยวสิเป็นผู้ เออ ไปแล้ว
เอาถุงละ 10 โล 10 โลเนาะ
10 โลครึ่ง 10 โลครึ่ง
เอา 10 บ่ต้องเอา 15 ก็ได้ ใส่ 15 ได้ หรือใส่ 10
เออ เอาใส่เต็มกะต่านี่ล่ะ มันสิอยู่เท่าใด สะออนปลาแม่ ปลาเกใหญ่ ปลาเพิ่นยั่งซ้อน ยกซ้อน ยกสะดุ้ง อ่าฮะ มาแล้ว ไปแล้ว กึบ 11 กิโล
11 กิโล
เดี๋ยวปล่อยก่อน ให้น้ำมันออกก่อน ให้มันเหลือ 10 โลครึ่ง มันสิได้เหลือเทื่อละ 10 ละ 10 ได้ชั่งง่าย เออ 10 แล้ว โอเค อ่ะ
10 โลครึ่งพอดีเห็นบ่
เออ 10 โลครึ่ง เอาเด้อ
เทนะ เทนะ
ได้ ใส่ถุงละ 10 มันค่อยนับง่าย
เบิ่งก่อน
เออ
มาจม
มาจม <laughs> เอา ทำงานต่อ
เดี๋ยว
ทำงาน ทำงาน เสื้อแรง
เอาถุงออกนี่มันถือถุงก่อน ฟังก่อนบ่ เจ้าหนักบ่ ว่ามันสิมี
ที่มา
เอาให้ก่อน มันสิมี 15 โล
โอ้
เอาอีกค่ะ
เออ แม่น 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 แม่น
จับไว้ให้เนี่ย
โอเค
ก่อนว่า
ไปแล้ว 15 โลพี่น้อง ตอนนี้ไปแล้ว 15 โล คือพี่น้องเฮาเพิ่นสั่งมา โอ้โห
บ่ได้หามาซื้อ
ไปเฮ็ดได้อีกเด้อ
ออนซอนเนาะ โอ้ย อยากยกสะดุ้งพ่อเด้ อยากยกสะดุ้งพ่อเด้
เพราะว่าคือเฮ็ดห้าถุง ถุงละ 15 โล ได้ 75 โลพอดี
15 โลจักถุงก่อน
ห้าถุง
ห้าถุง
แม่น จะเฮ็ด 15 เพราะมันคือถุงละ 15 15 เลย จังสิได้
ตักใส่พ่อเอ้ย
ถุง
โอเค ถุงละ 15 โล เท่าใดนี่
มันบ่ล้นติ
15 โลครึ่ง
นี่ 15 โลครึ่งพอดี เฮาจม โอ้ กะต่านี่ กะต่านี่ก็ 15 โลพอดี พี่น้อง เพิ่นสั่งเป็นถุง
แม่น เพราะว่า จ้า ตามันครึ่งโล
จ้า
นี่
เอา ตัวใดถืกเฮากันนี่ใส่หั่นล่ะ โอเค
ส่วนมากมันก็เหี่ยนั่นล่ะ
เหี่ยเฮาก็เก็บไปล้างก็ได้ดอก
เอาไป
โอ้ย
สมอง
จมเอาพอ
สมองได้เบม
โอ้ย สองถุงละ ถุงละ 15 โล 30 แล้วบ่
30 แล้ว
30 แล้ว
โอ้ย ซ้อนตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ไหมยาย
ตอนนี้คือปลาขึ้นมาน้ำหัวนี่คือตัวใหญ่
เห็นบ่
มันให้ตายตัวนี้
บ่
ซ้อนคัก อยู่ไสเพิ่นสิเอาขึ้นมาอีกบ่นี่
แต่ว่าพอเขาไปเอาของเงินปู่ทิน
โอ้
ตาของปู่ทินทั้งนานมีอยู่สั่น
บ่ได้ให้ทินดิ
ปู่ทินนั่นเราเป็นอันนี้คือกันนะ อ้อยเพิ่นอ้อยคือกันค่ะ
ตัว
พอไปเขาบ่เห็นหู
อีก อีก อีก
ไป โอ้ ถ้าได้เต็ม 15 ไปเดี๋ยวนี้
อีกนิดนึง สิ 15 เกิน อีก 2 ขีดตาม
<laughs> พอสั่งเพียกะต่าพร้อม
โอเค
เอ้ โอ้ย เต็มกะต่านี่จักบาทก่อนนี่ 300
300
300 พี่น้อง เต็มกะต่านี่ 300 เนี่ย ป๊าด มันคิดพ้อยามนั้นเด้บัดนี้ ยามมันแพงเนาะ แต่ว่าอันนี้
โลละ 60 บาทยามนั้น
ยามนั้นโลละ 60 แต่ว่าตอนนี้นั่น เพิ่นนั่น
มันปลาถืก
แม่น อันนี้มาเอาเพิ่น
มันมีไข่บ่เพื่อนข่อย
โลละ 20 บาทพี่น้อง มาเอากับหม่องเพิ่นให้โลละ 20 บาท เทิงของพี่น้องนั่นล่ะ เพิ่นแจกแถมไปในตู้พร้อม มาแต่นี่เจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่ พากันมาสั่งเอา
มาแล้ว มาแล้ว มาเบิ่ง บุปาดโธ่ ปาดโธ่ ปาดโธ่ สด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  เอ้ย ของแท้เลย กะต่ามาตัก กะต่ามาตัก ปาดโธ่ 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 ปาดโธ่
ฮะ บ่ได้แต่ปลาสร้อย ปลาหลายบ่ได้
ปลาหลายบ่ได้เด้อ ปาดโธ่ พี่น้อง แต่สะออนเด้อ สะออน สะออน รอบเดียว จักตักนี่ จักตักนี่รอบนี้
แล้วแต่หม่องมันสิตักได้บ่ครับ น้ำมันแห้ง
ก็บ่เห็นลงไปพุ้น
โอ้
ฮะ เอ้ย กูขี่เรือข้ามไปปลายาง เขาเจ้าจับอยู่หั่นได้ ครับ ครับ คือจังคนออกใหม่นี่ล่ะ ท้องหนังท้องก็สิบาง ถ้ามื้ออื่นว่าซั่น มื้ออื่นได้คิวก็มาเอาใหม่ก็ได้ ซั่นมื้อแลงโทรไปบอกมาเอาใหม่ก็ได้
ยามคืนมันสิขึ้นว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่านะครับ นี่เพิ่นลงไปประมาณจัก 10 นาทีนี่แหละนะครับ มีประมาณจัก 10 นาทีพี่น้อง ป๊าด ตาสะออนครับ ปลา ฤดูปลาน้ำแดงครับพี่น้อง นะครับ อุปกรณ์การจับนะครับ บ้านเฮานะครับ หน้าน้ำมาหากินนำเขื่อนนะครับพี่น้อง ลำน้ำพองนะครับ มารับซื้อนะครับ เอาไปเฮ็ดปลาแดกนะครับพี่น้อง เฮ็ดปลาแดกปลาร้านะครับ มาแล้ว สดสดสด ตัวนี้ได้เก้าติ
เอานี่ละใส่
เออ ก็ เออ
10 เนาะ
เก้า
เทลงนี่เลยก่อนก็ได้จ้านี่ เทลงนี่ว่าเดี๋ยวนี้เลือกเอา มันสิได้เอาใส่
แล้วก็ได้แล้วแม่ก็เรียกตัวนั้นมาใส่นี่
เอาไปอีกนะ
ไอ้งงงง
ไปหาเลาะเบิ่งอีก
มันบ่พอออเดอร์นะครับ
ไปหาเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง
พาพี่น้องไปเบิ่งปลาน้ำแดง มาซื้อปลา
อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง
นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ